รองโฆษกรัฐบาลยืนยันมาตรการรักษาความปลอดภัยของอดีตนายกรัฐมนตรีไม่แตกต่างจากครั้งที่ยังมีตำแหน่ง ติดตามจากคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยมีรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะรองโฆษกรัฐบาลนะคะยืนยันว่าไม่ทราบข่าวหรือมีความเคลื่อนไหวใดๆถึงการขอลี้ภัยไปต่างประเทศของอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสข่าวอดีตนายกรัฐมนตรีจะลี้ภัยไปสหรัฐว่าขณะนี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าวและขอให้อย่าวิตกกังวลโดยเฉพาะเหตุการณ์ตรวจค้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยผู้นำระดับ วี ไอ พี และย้ำว่าไม่มีการค้นรถอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ตรวจค้นรถในขบวนเท่านั้นเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นซึ่งการกระทำของเจ้าหน้าที่ไม่ถือว่าเกินกว่าเหตุขออย่านำไปโยงเรื่องการเมืองที่ผ่านมารัฐบาลให้เกียรติอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นมาตรการเดียวกับช่วงที่ดำรงตำแหน่งการรักษาความปลอดภัยในลักษณะนี้จะเป็นแนวทางที่ใช้ในทุกพื้นที่หากมีผู้นำ วี ไอ พี เดินทางไปก่อนหน้านี้นะคะพลตรีสรรเสริญรองโฆษกได้ตรวจดูความพร้อมในการจัดงานตลาดน้ำที่จะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ตามแนวนโยบายของนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยพัฒนาบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือ พี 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 ที่มีหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเห็นชอบการกำหนดกรอบโครงการลงทุนเพื่อเปิดให้เอกชนได้ร่วมลงทุนมีทั้งโครงการลงทุนต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทให้กระทรวงเจ้าสังกัดพิจารณาแผนลงทุนด้วยตนเองส่วนโครงการลงทุน หนึ่งถึงห้าพัน ล้านบาทหากเป็นโครงการบริการสาธารณะเช่นสร้างรถไฟฟ้าคณะกรรมการ พี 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 จะเป็นผู้พิจารณาแผนลงทุนโดยจะมีแนวทางกำหนดวงเงินลงทุนชัดเจนป้องกันหลีกเลี่ยงกำหนดเงินลงทุนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาททั้งนี้การที่กฎหมายลูกอีก สิบสี่ ฉบับกำลังจะมีผลบังคับใช้เพื่อดึงเอกชนเข้าร่วมลงทุนในการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงมอเตอร์เวย์และท่าเรือน้ำลึกค่ะ ค่ะสำหรับงานตลาดน้ำที่จะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมรวมทั้งหมด สิบแปด วันนะคะในเวลาที่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะ